สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรทั้ง3สูตรนี้นะครับเนาะสูตรมีสูตรนี้เนาะที่เข้านะครับสูตร3ตัวนะครับส่วนในชุดสรุปนะชุดสรุปก็หลุดไปนะในงวดนี้นะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูสูตร2ตัวทั้ง3สูตรนะครับสูตรนี้ให้0นะครับเนาะทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะมาแค่0นะครับสูตรนี้ก็เข้า2ตัวอีกแล้วนะครับ1 0ตรงๆเลยสูตรนี้ก็เป็นสูตรตรงๆนะครับงวดที่แล้วก็เข้า4 2ล่าสุดก็เข้า1 0นะครับแล้วก็มาตามในที่ในสูตรนี้ด้วยสูตร2ตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็ในตำแหน่งตรงนี้มันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับเนาะงวดก่อนก็ไม่เข้าก็ยังมา2มา4นะครับงวดนี้ไม่เข้าก็ยังมา3อยู่เนาะนะครับแต่งวดที่แล้วนี่ทั้ง2 3 0นี่ชนในที่5เนาะ ชน5เนาะชน5แล้วก็มี0มี0นะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับเนาะทั้ง3สูตรนี้ว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะเนาะก็มาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะนะมีแค่เข้าแค่เลขเด่นนะครับ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสูตรนะครับมาดูในงวดล่าสุดนะครับเนาะสูตรนี้ก็ไปเอาผล6ตัวนะครับเนาะผล6ตัวในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นในที่ใน2ว่าออกนะ2 0 3 9 1 0นะครับ2 0 3 9 1 0นะครับเนาะก็มาดูวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9ตามสูตรเลยนะครับหลัก10คูณด้วยเลขคงที่2นะฮะหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่2นะครับเนาะ0คูณอะไรได้0นะครับ1 2ได้2 0 2ได้0นะครับก็จับบวกกันนะครับ เหลือ2นำ2นะครับไปเพิ่มแต้มนะครับจาก2ก็จะเป็น3เด่น2ตัวได้2กับ3นะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นเด่นอีก4ตัวนะในหลักแสน หลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่นะครับ9เนาะคูณด้วย9นะครับ2 9เป็น18นะฮะก็8เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น9นะฮะ7แล้วก็6 6 7 8 9นะครับก็จะได้แล้วนะครับเราสลับในที่ใน2 3มาจับกับ6 7 8 9นะครับเนาะ งวดนี้จะ มาหรือเปล่านะครับ2 6มาสั้น2 3 6 7 8 9นะครับ ก็งวดที่แล้วก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ2 0 3 9 1 0นะครับ เข้ามา2งวดติดเนาะ เข้ามา2งวดติดก็มาหลุด2งวดติดๆเลยนะฮะแต่หลุดก็ยังมีในตัวเด่นอยู่เนาะ ในตำแหน่งตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่มาเลยนะครับเนาะเด่น2ตัวข้างบนนี้ อันนี้ก็มามี3อยู่เนาะ ในงวดล่าสุด2กับ3ไม่มาหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะมา6 7 8เนี่ยนะครับ แต่ก็มาดูในสูตร นี้ด้วยนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ยังมาในตัวเด่น0นะครับเนาะยังมี0ก็ผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน2 0 3 9 1 0นะยังมีในเด่น0อยู่นะครับมีแต่0กับ5เลยเนาะสูตรนี้มาดูในงวดล่าสุดนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับก็เอา งวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 0 3 9 1 0 3 9 1 0นะครับแล้วก็จะนำนะครับในที่หาเด่น2ตัวนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9เนาะแล้วก็5เอาในหลักแสนก่อนนะครับ2 8เป็น16นะครับเนาะได้แล้วเด่น6ต่อมาตรงนี้มันก็เป็น0นะครับเนาะ9คูณ0คูณอะไรได้0นะฮะก็จะเป็น0อีกแล้วนะครับ ส่วนในเด่นอีก4ตัวนะครับหลักแสนคูณด้วย7 8 9นะฮะหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่5 7 2เป็น14นะครับ8 2เป็น16 9 2เป็น18นะ0คูณอะไรได้0ก็จะได้แล้วนะครับในเด่น2ตัวก็จะเป็นในที่ใน0นะครับแล้วก็1ส่วนเด่นอีก4ตัวก็จะเป็น4 5 6 8นะครับ6กับ0แล้วก็4 6 8 0นะครับนี่แหละนะก็0ยังมีในเด่นตรงนี้อยู่ เนาะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ2สูตรนะเท่าที่ดูนะครับก็ถ้าในตัวเด่น4ตัวตรงนี้นะครับยังเข้าอีก ก็ถ้ามาชนกับในตรงนี้ก็แสดงว่าเหลือตัวเด่นแค่6กับ8นะครับเนี่ย6กับ8แสดงว่างวดนี้จะมีเด่น6เด่น8หรือเปล่านะครับหรือมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรที่เข้าตรงๆมาแล้ว2งวดติดๆเลยนะครับก็ลงมา3 4 5งวดแล้วเนาะนะในสูตรนี้ถ้าย้อนหลังไปนี่ก็หลายงวดอยู่นะครับถ้าลงจริงๆนี่ก็ตั้งแต่วันที่15มาเลยนะฮะเนาะ ก็เข้านะครับผลออกก็จะเป็นในที่ใน2 0 3 9 1 0 นะมาตรงๆนะครับ ในที่ใน 1 1 0 นะเป็นสูตรตรงๆนะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างมาดูวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้กันเลยนะครับเนาะสูตรนี้ก็ ผลงวดที่แล้วเป็น 2 2 0 3 9 1 0อ่ะวิธีการคำนวณนะครับของในสูตรนี้ก็คือเราจะนำนะครับในที่ในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันจับบวกกันนะครับ0บวกกับ2ได้2เนาะ2บวกกับ3นะฮะก็จะเป็น5บวกด้วยเลขคงที่7นะครับเนาะ บวกกันเสร็จมาบวกกับ7นะครับ7นี้ต้องไปบวกตรงนี้ทุกๆงวดนะครับ5บวกกับ2 5บวกกับ7นะก็จะเป็น2นะครับเนาะก็เพิ่มแต้มจาก2เป็น3เป็น2ตัวได้2กับ3นะครับเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเลยเราจะนำ4นะครับเลขคงที่4 4ไปบวกกับหลักแสนทุกๆงวดเลยนะครับเนาะ 4บวกกับ2ก็จะเป็น6นะครับ6ได้6มาแล้วนะฮะเราก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น6เป็น7เป็น8นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน9นะครับก็จะได้6 7 8 9เนาะในเด่น4ตัวนะครับเนาะก็2 3 6 7 8 9 2 3 6 7 8 9ก็ถ้าสูตรนี้จะมาอีกก็ซื้อเป็นตรงเลยนะครับเนาะงวดที่แล้วก็สลับบนสลับเข้าบนเข้าล่างนะฮะ นี่นะฮะ บนล่างบนนะฮะงวดล่าสุดจะเป็นล่างหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันตัวเจาะไม่เข้ามันก็จะมีหลัก10หลักหน่วยอยู่ในนี้แหละนะครับเหมือน2งวดเนี้ยที่มันไม่เข้านะฮะมันก็ยังมีใน3กับ4เนี่ยก็ยังมาในหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับมันไม่เข้า5ก็ยังมีในหลัก10นะครับเนาะเนี่ยแหละ แต่ถ้าดูเปรียบเทียบกันทั้ง3สูตรกันแล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันจะมีเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ เนี่ยมี6มี8เนาะมี6มี8สูตรนี้ก็มี6 6มี8นะครับงวดนี้จะเน้น6กับ8หรือเปล่านะครับเนาะถ้าสูตรนี้เข้าอีกก็ซื้อไปแค่2 6 2 8นะครับ3 6 3 8เนี่ยแค่นี้ก็ได้นะครับเนาะ2 6 2 8นะครับ3 6 3 8นะลองดูแล้วกันนะครับ6ก็ระวังมันจะเป็น9ด้วยเลยนะครับเนาะนะครับเนาะอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้หรือจะไปดูนะครับในชุดสรุปเนาะในชุดสรุปงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะงวดก่อนเข้าบนล่างเนาะนะฮะสลับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปนะครับยังไงขอให้สูตรนี้เข้าอีกเดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับก็ลงมา1 2 3 4 5 5งวดติดๆนะที่ลงมานะครับนะก็2ตัวไม่เข้าก็ยังมาในตัวเด่นอยู่นะครับนะยังไงก็ขอให้เข้าเหมือนในช่วงนี้แล้วกัน นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ